เปิดข้อมูล Tesla Roadster รถยนต์ไฟฟ้าสุดเทพจากค่าย Tesla วิ่งได้ไกล หนึ่งพัน กิโลเมตร ขอพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ทาง Tesla ได้สร้างเซอร์ไพรส์สุดขีด หลังจากที่ประกาศว่าจะนำรถรุ่นแรงตัวแรกของทางค่าย อย่าง Tesla Roadster มาผลิตอีกครั้ง หลังในรุ่นแรกเป็นตัวสร้างชื่อให้กับ Tesla ตั้งแต่เปิดบริษัท โดย Roadster โฉมปี สองพันยี่สิบ จะถูกใส่เทคโนโลยีสูงสุดทุกอย่างที่ทางค่ายมีเข้าไปให้กับรถคันนี้ ซึ่งอีลอน มัสก์บอกในการเปิดตัวเองว่า รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ give a hardcore smackdown to gasoline car หรือเพื่อจะตบรถยนต์น้ำมันให้ร่วงนั่นเอง ตามกำหนดการเชื่อว่า Tesla Roadster จะถูกส่งมอบในปี สองพันยี่สิบ นี้ แต่ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ปกติหลายอย่างของโลกในตอนนี้ อาจจะมีการเลื่อนกำหนดก็เป็นได้ ฉะนั้นก่อนที่จะได้ยนต์โฉมจริง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถคันนี้คร่าวๆกันครับ Tesla Roadster โฉมใหม่นี้ถูกจัดให้เป็นรถยนต์ซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์ แถมยังทำประสิทธิภาพในด้านอัตราเร่งที่ดีกว่าอีกด้วย ด้วยความร้ายกาจของมันถูกปลุกให้ทุกคนหันมาสนใจกับตัวเลข หนึ่งจุดเก้า วินาที ซึ่งเป็นอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ยังไม่มีค่ายรถยนต์ไหนหาญกล้าสร้างอัตราเร่งระดับเลขหนึ่งขึ้นมาได้ ฉะนั้นเจ้า Tesla Roadster ที่ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในการวางตลาด จึงเป็นรถยนต์คันแรกที่ทำอัตราเร่งได้ต่ำกว่า สอง วินาที และต้องบอกว่าเหนือกว่า BUGATTI CHIRON อยู่หลายจุดพอตัว เพราะว่า BUGATTI CHIRON ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดสี่ วินาที แน่นอนว่า Roadster เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด และเรามาดูกันว่าเจ้า Tesla Roadster ที่กำลังจะออกมานั้นทำสถิติตรงไหนได้บ้าง อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน หนึ่งจุดเก้า วินาที อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา สี่จุดสอง วินาที อัตราเร่งแบบควอเตอร์ไมล์หรือ หนึ่งส่วนสี่ ไมล์ทำได้ใน แปดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดมากกว่า สี่ร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงบิดสูงสุดอันมหาศาลที่ หนึ่งหมื่น นิวตันเมตร แล้วระบบส่งกำลังแบบไหนกันที่ให้พละกำลังอันมหาศาลได้ขนาดนี้ ภายในของ Tesla Roadster สองพันยี่สิบ นั้นจะติดตั้งมอเตอร์ สาม ตัว ประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวด้านหน้า และอีก สอง ตัวที่ล้อด้านหลัง ส่งกำลังด้วยแบตเตอรี่ขนาด สองร้อย กิโลวัตต์ โดยในงานเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อีลอน มัสก์เผยว่า Roadster จะทำระยะทางได้ หกร้อยยี่สิบ ไมล์ หรือประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร แต่อีลอน มัสก์ก็ได้ออกมาเผยอีกครั้งว่าระยะทางที่จะทำได้นั้นมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ก็ต้องรอดูว่าระยะทางจริงที่ Roadster ทำได้จะเป็นเท่าไหร่กันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร หรือเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร Roadster ก็จะขึ้นแท่นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำระยะทางได้มากที่สุดในโลกอยู่ดี ทั้งนี้ราคาค่าตัวของ Tesla Roadster ใหม่ที่จะพร้อมจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบ นั้น รุ่นพื้นฐานจะเริ่มต้นที่ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หกจุดหก ล้านบาท ส่วนในรุ่น Founder Series จะขยับมาเป็น สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดจุดสองห้า ล้านบาท ซึ่งถูกกว่า BUGATTI CHIRON ที่มีกำลังสูงสุดเพียง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า เป็นยังไงบ้างครับกับอสุรกายติดล้อโดยฝีมือเทพบุตรไฟฟ้าอย่างอีลอน มัสก์คันนี้ มีเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อมาไว้ครอบครองสักคันหรือเปล่า และเช่นเคยครับ หากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ